เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม All Star Tower Defense นะครับ นี่เราจะมารีวิวเจ้าตัว Baby นะครับ ค่าลง ห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับผม ปัง damage <coughs> โอ้ย หนึ่งพันหกร้อยห้า นะครับ ตี หกวิ range ห้าสิบจุดหนึ่ง ครับ เป็นพลังขึ้นเต่าสีชมพูนะครับผม ขั้นต่อไปอัพ แปดหมื่นสองพันห้าสิบ นะครับ damage บวก เจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า range บวกห้าครับ ต่อไปขั้นสองนะครับ damage บวก แปดหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับผม range บวกห้านะครับ ใช้เงินอัพ เก้าหมื่นสองพันห้าสิบ ครับผม ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยน เป็นขึ้นเต่าสีชมพูเหมือนเดิม ขั้นต่อไปใช้เงิน หนึ่งแสนหกหมื่นห้าสิบ นะครับผม damage บวก เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า range บวกห้าครับผม ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผม นอกจาก damage กับ range ต่อไปขั้นสี่นะครับผมใช้เงินอัพ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าสิบ นะครับ damage บวก หนึ่งแสนหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง นะครับ range บวกห้า ก็ตันแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง damage ทั้งหมดนะครับผม สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบสอง นะครับผม range หก range เจ็ดสิบจุดหนึ่ง ตีหกวิ ขอตัววิหน่อยครับพี่
แต่น้องชัก
โอเค ก็กลายเป็น หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบหก นะครับผม ก็เนี่ยมันคิดว่าไงวะ
เป็นตัวที่แพง
ก็
แพงมาก
แพงเหรอ ก็เออเป็นห้าดาวที่แพงที่สุดแล้วมั้งไอ้หกดาวด้วยว่ะ
หกดาวแพงสุดมันดาราเพื่อน
ใช่
ทีละทีละ
ทีละทีละทีละ
ทีละ
ก็ห้าแสน ประมาณห้าแสนห้าป่ะวะ ห้าแสน
ห้าแสน
ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน
ห้าแสนกว่า
ประมาณนี้ แต่กูเอาคูณสองไปเลย
อัพขั้นแรกแปดหมื่นโคตรแพงเลย
อ่า ใช้เงินราวๆ ห้าแสนหกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบหกครับผม ก็ พิจารณาเอาเองครับผมว่าควรเอาไปลงไหม ก็ สำหรับผมไม่ควรครับ ไม่ควรเอามันไปลงอะไรทั้งนั้นครับ
เกิน
<laughs> อ่า คลิปนี้ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้ครับผม ไปละ บ๊ายบาย ไปสุ่มอีกตัวหนึ่งก่อน